สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับแปลงนาของใครนะครับเดี๋ยวเราไปของกันนะครับ
ครับครับผม
ครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมผู้ใหญ่ อดินันท์มีพจน์ครับอ่าผู้ใหญ่หมู่บ้านหมู่ที่สองตำบลโคกช้างอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยาครับคือได้ทดลองใช้คู่หูเกษตรตองแปดครับ
ค่ะ
อ่าผมพบว่า อ่าอ่าเม็ดข้าว ลอยนะครับเป็นเป็นเม็ดข้าวดีดนะครับ
เม็ดข้าวดีดแดงๆเนี่ยครับ
ครับเม็ดข้าวดีดแดง
แล้วข้างในมันมียังไงบ้างครับผู้ใหญ่ลองบี้ดูไหม
ๆก็เป็นแบบอ่าเป็นแป้งครับ
มันเหลืออะไรไหมคะ
ก็เหลือเป็นแป้งครับแล้วก็เม็ดลอยขึ้นมาครับ
เป็นแป้ง เละหมดแล้วเนาะ
นะครับเละหมดแล้วครับหมักไว้อาทิตย์หนึงครับเนี่ยครับ
เนี่ยเละ
ประมาณเจ็ดแปดวันนะครับแล้วก็ย่ำทำเทือกได้เลยครับ
นี่ค่ะทุกคน
ครับ
นี่คือผลงาน
ครับ
แล้วผลงานเรื่องดินล่ะครับ
ดินก็ฟูขึ้นนิ่มขึ้นครับย่ำง่ายครับ
อืม
ประทับใจไหมคะแบบนี้
อ่า ดีครับอย่างเงี้ยครับประทับใจครับนะครับ
อดีตรอยเยอะแยะเลยเนาะ
เก็บเขาดิดลอยเลยครับ
อันนี้ผู้ใหญ่หมักหมักหมักทั้งฟางเลยป่ะ
ค่ะ
ไม่ครับผมให้เผาฟางไปแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ หมักคลุกน้ำแล้วก็ตี
ก็ก็คืออันนี้
ปั่นแล้วก็หมัก
ความรู้สึกคือตอซางฟางข้าวก็จะยุ่ยดีฝ่านะ
อ่าด้วยดีครับ
อ่าจะแลนิ่มไปเลย
ครับ
อันอันนี้ความรู้สึกของผู้ใหญ่นี่มีความมั่นใจประมาณเท่าไหร่ครับที่เห็นซากแล้วก็ดินนิ่มประมาณเนี้ย
ครับให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนนี้ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับครับ
อืมก็
ก็ต้องรอรอรอ
ปลื้มเลยแหละ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับเออเดี๋ยว
อ่ารอดูอีกที
คือเห็นซากแล้วก็ปลื้มแล้วเนาะ
เรามาดู ตอนนี้ตอนนี้แค่เบื้องต้นนะครับเราก็
ครับผม
ค่ะ
เห็นดินเห็นซากแล้วก็ตอซังฟางข้าวยุ่ยขึ้นการทำเทือกง่ายขึ้นดินลม
ครับ ครับดินลม
ค่ะ
และเดี๋ยวเออ
ดีเละดีฮะ
ดินเละเดี๋ยวเวลาระหว่างข้าวก็จะได้ปุ๋ยจากตอซังฟางข้าวแล้วก็รากข้าวเราจะหาอาหารได้เยอะเพราะหน้าเลนเราเยอะขึ้น
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เรื่องข้าวดีดเดี๋ยวเราก็มาติดตามกับผู้ใหญ่อีกตอนข้าวได้เดือนฝ่าๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ
เราจะมาเป็นระยะระยะไป
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับนาข้าวของผู้ใหญ่นันอยู่ที่บางไทรอยุธยาค่ะ ค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ ทุกปัญหามีทางออกนะคะกำจัดข้าวดีดได้ผลผลิตได้เพิ่มแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ